คุณเคยรู้สึกไหมว่าความคิดที่คุณมีต่อตัวเองนั้นเป็นเสมือนกับกำแพงที่ขวางกั้นทุกความสำเร็จในชีวิต ดอกเตอร์แม็กซ์เวลล์ มอลต์ได้กล่าวไว้ว่าภาพลักษณ์ในจิตใจของคุณนั้นเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมและความสำเร็จของคุณ หากคุณนั้นมองตัวเองต่ำจนเกินไป ความสำเร็จที่คุณต้องการก็จะอยู่ไกลเกินเอื้อม แม้ว่าคุณนั้นจะอยากได้มันก็ตาม ข้อหนึ่ง ภาพลักษณ์ในจิตใจที่คุณมองตัวเองนั้นเป็นอย่างไร มันก็จะกลายเป็นรากฐานของพฤติกรรมและความสำเร็จในชีวิต สิ่งที่คุณมองตัวเองนั้นเป็นเสมือนกับแผนที่นำทางสู่ชีวิตของคุณ หากคุณนั้นเห็นภาพตัวเองว่าคู่ควรหรือไม่คู่ควร มีความสามารถหรือไม่มีความสามารถ พฤติกรรมและการตัดสินใจของคุณนั้นก็จะสะท้อนกลับมาผ่านความเชื่อ พลังงาน อารมณ์ และความรู้สึก สิ่งที่คุณมองตัวเองในจิตใจ เป็นตัวกำหนดพฤติกรรมและการตัดสินใจ วันนี้คุณมองตัวเองเป็นคนเช่นไร คนสำเร็จ คนล้มเหลว คนจน คนรวย หรือแบบไหนกันแน่ ความเชื่อที่คุณมีต่อตัวเองนั้น ส่งผลต่อความสำเร็จและความล้มเหลวในชีวิตของคุณ คุณไม่มีวันรู้หรอกว่าทุกอย่างที่คุณได้รับในวันนี้มาจากผลของความเชื่อ การเปลี่ยนแปลงภาพในใจของคุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ คุณจะต้องมองเห็นตัวเองเป็นคนใหม่ มีความสุข สุขภาพดี เต็มไปด้วยความรัก มีการแสดงออกที่ดี เป็นที่ยอมรับ เพราะฉะนั้นภาพในจิตใจที่ดีนั้นจะเสริมสร้างความมั่นใจและความสามารถ เมื่อคุณมั่นใจแล้วว่าภาพที่คุณมองเห็นตัวเองนั้นคือคนสำเร็จและมีความสุขและร่ำรวย คุณเชื่อไหมครับว่าเมื่อคุณคิดใหม่ พลังงานก็จะเปลี่ยน เช่น คุณอาจจะเคยเชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนไม่เก่ง แต่เมื่อคุณฝึกเรียนรู้แล้วก็สร้างความเชื่อใหม่ว่าฉันเนี่ยเป็นคนเก่งได้ ฉันมองเห็นภาพที่ฉันเป็นคนที่สำเร็จ ฉันมองเห็นภาพฉันเป็นคนที่ร่ำรวย มีแต่คนเกื้อกูลฉัน เชื่อไหมครับว่ายิ่งคุณเปลี่ยนโฟกัสแบบนี้ได้เท่าไหร่ พลังงานคุณเปลี่ยน คุณจะเริ่มดึงดูดผู้คนสถานการณ์เข้ามาเกื้อกูลคุณจริงๆ ข้อสอง การสร้างภาพในจิตใจที่ดีนั้นจะต้องฝึกผ่าน visualization หรือว่าการจินตนาการ คุณจะต้องฝึกใช้การจินตนาการเพื่อสร้างภาพในจิตใจ ภาพที่คุณต้องการเห็นเป็นคนเช่นไร คุณใส่เสื้อแบบไหน หุ่นแบบไหน น้ำหนักเท่าไหร่ ทรงผมอะไร ทุกอย่างให้ละเอียดให้หมดครับ และวิธีการนี้เองครับในการจินตนาการ เป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพในเรื่องของการใช้จิตวิญญาณ และกฏแรงดึงดูด เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้อย่างเร็วที่สุดแล้ว การที่คุณฝึกจินตนาการนั้น มันจะช่วยให้คุณดึงความมั่นใจออกมา การฝึกจินตนาการเป็นประจำจะสามารถสร้างภาพลักษณ์ในใจได้ได้ดีกว่าคนที่ไม่ฝึกสิ่งนี้ ถ้าคุณสามารถมองเห็นตัวเองที่สำเร็จแล้ว มันจะดึงดูดให้คุณมีพฤติกรรมแบบนั้น จิตใต้สำนึกของเราไม่สามารถแยกแยะได้ระหว่างความจริงและสิ่งที่คุณจินตนาการ ถ้าเกิดว่าคุณคิดในเชิงบวกและเห็นภาพตัวเองบ่อยๆ ร่างกายคุณ นิสัยคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม คุณเคยเป็นไหมครับที่อ่านหนังสือเกี่ยวกับนิสัย ฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับนิสัยเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมีนิสัยที่ดีได้ เป็นเพราะอะไรครับ ส่วนหนึ่งโอป้าบอกได้เลยครับว่า เป็นเพราะเรายังไม่สามารถเห็นตัวตนที่เรามีนิสัยที่ดี หรือว่าเป็นคนที่สำเร็จมากพอ ถ้าคุณมองตัวเองว่าตัวเองสำเร็จมากพอ หรือว่าเป็นคนที่มีความสุขร่ำรวย หรือเป็นคนเก่ง เดี๋ยวสิ่งนี้เองครับ มันจะดึง potential หรือว่าศักยภาพในตัวคุณออกมาโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอ่านหนังสือนิสัยอยู่ ก็ลองฝึกเพิ่มครับ ในการมองเห็นตัวตนตัวเอง ผ่านจินตนาการครับ ข้อ สาม การระบุและเปลี่ยนแปลงความเชื่อที่จำกัดของตัวเอง limiting belief หรือความเชื่อที่จำกัดนะครับ เป็นอุปสรรคสำคัญต่อทุกความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการเงิน การสร้างนิสัย หรืออะไรก็ตาม ถ้าคุณนั้นสามารถระบุได้ว่าตอนนี้ limiting belief ของคุณ หรือความเชื่อที่จำกัดมันคืออะไร เช่น ฉันกลัวการออกกล้อง ฉันไม่กล้าที่จะเขียนหนังสือ ฉันไม่กล้าที่จะไปแข่งขันกีฬา ฉันไม่กล้าที่จะทำอะไรก็ตามที่คุณอยากจะทำในตอนนี้ ให้คุณเขียนใส่สมุดครับ วิธีที่ง่ายที่สุด อย่าคิดแค่ในสมอง เพราะสมองจะชอบหลอกคุณว่า เฮ้ย เนี่ยมันเป็นความจริง เพราะฉะนั้นให้คุณเขียนใส่สมุดนะครับว่าระบุความเชื่อที่จำกัดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง จากนั้นครับให้คุณเขียนข้างขวามือนะ อาจจะเป็นปากกาสีเขียวหรือว่าสีดำก็ได้ ให้เขียนครับว่า แล้วถ้าเกิดว่าคุณจะเพิ่มความเชื่อที่สนับสนุนเข้าไปมันมีอะไร เช่น ฉันกลัวการออกกล้อง เปลี่ยนใหม่ ความเชื่อที่สนับสนุนคืออะไร ถ้าเกิดว่าคุณออกกล้องแล้วคุณจะสามารถเพิ่มรายได้สูงถึง ห้าถึงสิบ เท่า อะไรก็ได้ครับที่มันจะสนับสนุนคุณ อะไรที่มันบั่นทอนเนี่ยมันเป็นความเชื่อที่จำกัด อะไรที่มันพาคุณไปข้างหน้า สนับสนุนคุณ อันนี้คือความเชื่อที่สนับสนุนครับ การที่เราเนี่ยตระหนักรู้ถึงความเชื่อที่จำกัดตัวเอง มันเป็นขั้นตอนแรกของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เอ็น แอล พี ครับได้บอกแล้วว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนอะไรจริงๆ ให้ระบุความเชื่อที่จำกัดออกมาให้หมดซะก่อน เพราะฉะนั้นเริ่มจากจุดนี้ก่อนนะครับทุกคน และต่อมาครับ ให้คุณฝึกตั้งคำถามที่ท้าทายกับตัวเอง ว่าความเชื่อที่คุณคิดอยู่เนี่ย ไอ้ความเชื่อที่จำกัดนะครับ มันเป็นประโยชน์หรือเปล่า เช่น ฉันกลัวการออกกล้อง มันเป็นประโยชน์ไหมครับ ปรากฏว่าไม่เป็นประโยชน์ครับ ทั้งที่คุณนั้นอยากจะสร้างรายได้เพิ่มให้กับครอบครัว อยากจะสร้างตัวตนในโซเชียลมีเดีย การกลัวการออกกล้องเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่คุณยังไม่มีทักษะ คุณยังไม่ได้ฝึกมากพอ คุณยังไม่ได้ฝึกเรื่องของการรับผิดชอบชีวิตตัวเองเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อคุณให้โอกาสตัวเอง ได้ท้าทายตัวเองฝึกมากพอ เดี๋ยวมันจะค่อยๆขับเคลื่อนไปได้ครับ เสมือนกับรถเนี่ยที่พอสตาร์ทรถแล้ว แล้วก็เคลื่อนไปข้างหน้า มันเคลื่อนไหวได้อย่างอัตโนมัติครับ เวลาที่คุณเนี่ยเหยียบคันเร่งแล้วก็ปล่อยแป๊บหนึ่งมันก็ยังไปอยู่เหมือนกัน จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปล่อยให้ตัวเองมีภาวะ flow state ลื่นไหลบ้างนะครับ และการตั้งคำถามนี้ก็มีประโยชน์มากครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแง่ใดก็ตาม สิ่งที่ฉันคิด รู้สึกและเชื่อในตอนนี้ทำให้ฉันเข้าใกล้เป้าหมาย หรือว่าออกห่างจากเป้าหมาย สิ่งที่ฉันคิดในตอนนี้เป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ อยากให้พี่ๆทุกคนนะครับนำประโยชน์ที่โอป้าบอกสองอย่างนี้ไปใช้กับชีวิตประจำวันครับ อันนี้ดีมาก เพราะบางคราวเนี่ยเราไม่มีสติในการใช้ชีวิต บางทีโลกมันวุ่นวาย คนที่ทำงานคนใกล้ตัวก็วุ่นวายไปหมดเลย เราสับสนเราไม่มีสติครับ จนเราเนี่ยไปเผลอเชื่อความเชื่อที่จำกัด แล้วเวลาที่เรานะครับเผลอเชื่อความเชื่อแบบนี้ที่มันจำกัด มันทำให้เราไม่กล้าเป็นตัวเอง ไม่กล้าแสดงออก ไม่สามารถที่จะมีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาที่ดีได้ ต่อมาครับเราจะต้องรีเฟรมนะครับ หรือการแทนที่ความเชื่อเชิงลบ ความเชื่อที่จำกัด ด้วยความเชื่อที่เป็นเชิงบวกสนับสนุน เช่น คุณอาจจะเคยกลัวการออกกล้อง คุณก็เปลี่ยนใหม่เป็น ฉันรักการออกกล้อง เพราะฉันสามารถเพิ่มรายได้เพิ่มถึง ห้าถึงสิบ เท่าต่อเดือน ให้คุณนะครับค่อยๆใส่ความเชื่อที่พาคุณไปข้างหน้า และการฝึกฝนความคิดแบบนี้ครับ จะสร้างตัวตนในจิตใจใหม่ได้ คุณอาจจะเคยเชื่อว่าคุณไม่สามารถเป็นผู้นำได้ ไม่เก่ง แต่พอคุณเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อมั่น และคุณก็เริ่มพัฒนาทักษะ ต่อไปมันจะดีขึ้นครับ ข้อสี่ การตั้งเป้าหมายที่สอดคล้องกับตัวตนใหม่ในจิตใจของคุณ อันนี้สำคัญมาก เพราะสิ่งนี้เองครับจะดึงดูดให้คุณมีความมุ่งมั่นโดยอัตโนมัติ และไร้แรงต้านน้อยที่สุด คุณเคยเป็นไหมที่โอป้าเคยถามคุณว่า เวลาที่คุณฟังพอดแคสต์หรือว่าอ่านหนังสือเกี่ยวกับนิสัย ทำไมคุณถึงไม่สามารถมีนิสัยที่สม่ำเสมอได้ ทั้งที่หลายคนนั้นก็อยากจะรวยแล้วก็เปลี่ยนชีวิตใช่ไหมครับ แต่เวลาทำเนี่ยมันกดดันมันขี้เกียจ เอาเป็นว่าถ้าเราเนี่ยใช้เป้าหมายที่ชัดเจนบวกกับตัวตนที่มีทิศทางและแรงจูงใจที่ดี เราจะสามารถทำมันได้โดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องบังคับตัวเอง คุณรู้ไหมครับคำว่าวินัยเนี่ยมันเป็นดาบสองคม เพราะมันเป็นกรอบ คนเราครับไม่อยากจะมีชีวิตโดยการถูกตั้งกรอบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปตั้งกรอบอะไรที่เรียกว่าวินัยบ่อยๆ บางครั้งเราก็อึดอัด เช่น ต้องกินข้าวเท่านี้นะ ต้องออกกำลังกายเท่านี้นะ บางทีครับมันเป็นกรอบที่อึดอัดจริงๆ เพราะฉะนั้นเห็นตัวตนใหม่ว่าเป็นคนอย่างไรน้ำหนักเท่าไหร่ เคลื่อนไหวอย่างไร สำเร็จอย่างไร อันนี้จะดีกว่า มันจะจูงใจคุณได้มากกว่าคำว่าวินัยนะครับ ต่อมาครับ เราจะต้องตั้งเป้าหมายที่สอดคล้องกับตัวตนที่เราเห็นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นตัวตนที่ดีแล้ว แต่เราไม่ตั้งเป้าหมาย จิต จิตใจของเรานะครับ ก็จะเชื่อว่าเราเนี่ยไม่มีความชัดเจน แล้วเวลาที่เราไม่มีความชัดเจน ไอ้เจ้าโปรแกรมของเราในอดีตครับ ที่อาจจะล้มเหลวเสียใจนู่นนี่นั่น มันก็อาจจะสร้างความขัดแย้งภายในได้ เพราะฉะนั้นจะต้องตั้งเป้าให้สอดคล้องกับตัวตนด้วย จากนั้นเมื่อคุณมีเป้าหมายใหญ่แล้วครับ แบ่งเป็นขั้นเป็นตอน และให้คุณมองเห็นตัวตนในแต่ละขั้นตอนนั้นว่าโอเค จาก step ที่หนึ่งฉันเป็นคนแบบไหน ฉันทำอะไร step ที่สองเนี่ยฉันทำงานแบบไหน ฉันทำยังไง step สุดท้ายเนี่ยคุณจะเป็นคนอย่างไร เวลาที่คุณเห็นตัวเองในแต่ละ step ของชีวิต มันจะทำให้คุณเนี่ยไปได้ไกลง่ายกว่า โดยไร้แรงต้านนะครับ ถ้าฝรั่งเขาจะเรียกว่าแรงต้านนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญถ้าเกิดว่าคุณตั้งเป้าแต่ละ step แล้ว คุณเห็นตัวตนในแต่ละ step แล้วคุณก็ทำมันได้ สิ่งสำคัญครับ ให้ celebrate หรือว่าเฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆน้อยๆกับตัวเอง ชื่นชมก็ได้ ไปกินของอร่อยก็ได้ ไปเที่ยวก็ได้นะครับ ข้อห้า การจัดการตัวเองกับความล้มเหลว และเรียนรู้จากประสบการณ์ ความล้มเหลวนั้นเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ที่คนสำเร็จเขาได้กล่าวเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ หรือว่าการทอล์กโชว์ต่างๆ รายการต่างๆ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับคนสำเร็จเขาจะพูดเรื่องนี้ครับ ความล้มเหลวเนี่ย ถ้าเรามองว่ามันเป็นความล้มเหลว มันก็อาจจะล้มเหลวจริงๆ ถ้าล้มเหลวครั้งแรกเนี่ย เราไม่เรียกว่าล้มเหลวนะครับ แต่ถ้าล้มเหลวเรื่องเดิมซ้ำๆเนี่ย เขาเรียกว่าความล้มเหลวซ้ำซากและผิดพลาดครับ นั่นคือสิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ได้กล่าวเอาไว้ เพราะฉะนั้นคนสำเร็จเนี่ยเขาจัดการกับความล้มเหลวด้วยการที่มองหาบทเรียน แต่ก่อนที่คุณจะไปมองหาบทเรียนนะครับ คุณอาจจะต้องฝึกยอมรับความล้มเหลวว่ามันเป็นโอกาสในการเป็นบันไดไต่ขึ้นไปสู่การเติบโตครับ เอาจริงๆครับโอป้าเชื่อว่าไม่มีใครอยากจะล้มเหลวหรอกครับในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความรักสุขภาพการเงินและการงาน ไม่มีใครเกิดมาอยากจะเสียใจหรือว่าเฟลหรอกครับ แต่บางครั้งเนี่ยมันเกิดขึ้นไปแล้ว เราไม่สามารถทำอะไรได้ เวลาที่เราต่อต้านว่าไม่อยากจะจำเรื่องนี้เรื่องนั้น เรากลับยิ่งจำจริงไหมครับ ไม่อยากจะผิดหวังแบบนั้นแบบนี้ แต่ก็กลับยิ่งเสียใจจริงไหมครับ เอาเป็นว่ายอมรับครับว่ามันอาจจะทำให้เราเติบโตจากจุดที่เราอาจจะเคยเจ็บปวดก็ได้ ความเจ็บปวดไม่ใช่เรื่องดีครับ แต่มันก็ทำให้เราเติบโตในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่ง ถ้าคุณได้มีเวลานั่งทบทวนตัวเองนะครับ ห้า ปีที่ผ่านมา สิบ ปีที่ผ่านมา หรือสำหรับบางคน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เราเคยอกหักเสียใจ เราเคยพลาดกับเจ้านายบางคน เราเคยพลาดกับลูกน้องบางคน เราเคยพลาดกับเพื่อนบางคน มันเฟลมากเลยครับตอนนั้น แต่สุดท้ายจุดนี้เองทำให้คุณกลับมารักตัวเองอย่างน้อยที่สุดนะครับ และกลับมาเป็นคนที่พยายามทำงานลดหุ่นบ้างสำหรับบางคน ทำให้ตัวเองสำเร็จบ้างขึ้นล่ะสำหรับบางคน มันมีแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งที่จักรวาลอยากจะสอนเราเพื่อให้เราได้โตขึ้นครับ และแน่นอนครับว่าการที่เราวิเคราะห์สาเหตุของความล้มเหลวอย่างมีสติ เราจะสามารถปรับปรุงทุกอย่างเพื่อต้อนรับอนาคตที่สวยงามได้ การที่เรานะครับไม่ปล่อยให้ความล้มเหลวมากำหนดคุณค่าในชีวิต มันเท่ากับว่าคุณได้ใช้ชีวิตอย่างคนที่มีวุฒิภาวะแล้วก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว จงใช้ความล้มเหลวครับเป็นแรงผลักดันในการที่คุณจะเติบโตพัฒนาตัวเองสู่จุดสูงสุดของชีวิต ต่อมาครับข้อหก การจัดการกับความล้มเหลวและเรียนรู้จากประสบการณ์ อย่างที่บอกครับความล้มเหลวเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตที่เรานั้นก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทุกคนบนโลกใบนี้ก็ต่างเจอสิ่งนี้ครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราตอบสนองต่อมันอย่างไรต่างหาก หากเรานะครับมองว่าความล้มเหลวเป็นบทเรียนและเป็นโอกาส เราจะตอบสนองอีกแง่มุมหนึ่ง แต่ถ้าเรามองว่ามันทำร้ายเรานะครับ เราก็จะเชื่อว่ามันเป็นดวงซวยโชคชะตาไม่ดี เราจะโทษทุกสิ่งครับ ยกเว้นตัวเองครับ การยอมรับความล้มเหลวมันเป็นโอกาสทำให้คุณเติบโต เพราะฉะนั้นนะครับ ให้ฝึกยอมรับมัน ถอดบทเรียนจากประสบการณ์นี้ แล้วก็ใช้มันเป็นบันได ข้อเจ็ด การสร้างนิสัยและพฤติกรรมที่สอดคล้องกับภาพลักษณ์ในจิตใจของคุณนั้นสำคัญมาก จงระบุพฤติกรรมหรือนิสัยคุณตอนนี้ที่ไม่สอดคล้องกับตัวตนที่คุณอยากเป็น เช่น คุณอยากจะเป็นเศรษฐีหนึ่งร้อยล้าน ตัวตนตอนนี้มันสอดคล้องกันไหม คุณอยากจะเป็นคนที่หุ่นดีสุดๆนะ คุณได้กินอะไรบางอย่างที่สอดคล้องกันไหม ลองระบุมาดูครับ ก็ทำแบบฝึกหัดนะครับ คล้ายๆกับในเรื่องของ limiting belief หรือว่าความเชื่อที่จำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นต่อมาครับ คุณก็แทนที่พฤติกรรมเก่าด้วยพฤติกรรมใหม่ที่เป็นประโยชน์ แล้วหารางวัลนะครับให้ตัวเอง สิ่งสำคัญครับ เวลาที่เราจะจูงใจให้เราทำอะไรบางอย่าง หารางวัลครับ เพราะจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมันเสมือนกับเด็กห้าขวบครับ เวลาที่เราฝึกฝนพฤติกรรมใหม่จนกลายเป็นนิสัย เขาก็สมควรจะได้รับรางวัลไม่ใช่เหรอครับ ข้อแปดครับ คุณอาจจะใช้คำยืนยันเชิงบวกหรือว่า affirmation เพื่อเสริมสร้างตัวตนในจิตใจ อาจจะใช้ประโยคบางประโยคสั้นๆครับที่เป็นเชิงบวก พูดในสิ่งที่สอดคล้องกับตัวตนที่คุณต้องการ เช่น ฉันมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ฉันสมควรได้รับการปรบมือ ฉันคือผู้นำที่ได้รับการยอมรับสูงสุด ฉันเป็นคนเก่ง ฉันสมควรได้รับการเกื้อกูล การท่องหรือว่าเขียนคำยืนยันเชิงบวก หรือว่าพูดมันเป็นประจำทุกวัน จะสร้างเส้นประสาทให้กับคุณครับ ในร่างกายเรานั้นมันมีเส้นประสาทเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มตั้งแต่จินตนาการ การเขียนและการใช้คำพูด ทั้งหมดนี้จะประกอบกันให้คุณสร้างเส้นประสาทขึ้นมาครับ แล้วจิตใต้สำนึกของเรานั้นก็จะเริ่มสังเกตว่าคุณพยายามตอกย้ำซ้ำๆกับมัน แล้วมันจะเริ่มเปิดใจยอมรับสิ่งที่คุณป้อนเข้าไปครับ ข้อเก้า สิ่งสำคัญนะในการสร้างตัวตนใหม่ของคุณ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใครครับ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อแข่งขันกับใครในโลกของจิตวิญญาณนะครับ เราเกิดมาเพื่อจะมีความสุข ร่ำรวยแล้วก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่ในฐานะมนุษย์ที่เกิดมา การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนั้น มีแต่ทำให้เรารู้สึกด้อยค่า ไม่มั่นใจ การมุ่งเน้นที่การพัฒนาตัวเองและโฟกัสตัวเองเท่านั้นครับ ที่จะทำให้คุณกลายเป็นเอกลักษณ์ของตัวตนที่คุณอยากจะเป็น การตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวเอง เป็นสิ่งที่มนุษย์ควรจะทำ ไม่ใช่ไปแข่งขันกับใคร เราควรจะภูมิใจในความสามารถของตัวเราเอง บางคนบอกว่าทำไมเราไม่ทำอย่างนู้นอย่างนี้ โอ้โหครับ คนอื่นเนี่ยก็ไม่เก่งในเวของเราเหมือนกัน เขาก็พูดในเวที่เขารู้ไง อย่างเช่นคนหนึ่งเนี่ยเขาเก่งการท่องเที่ยว แล้วเขาเนี่ยก็แนะนำการท่องเที่ยวคุณดะเลย ในขณะที่คุณอาจจะไม่เก่งการท่องเที่ยว คุณเก่งในการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ ถ้าเขามาอธิบายเรื่องสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ เขาก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันล่ะครับ เพราะฉะนั้นเก่งใครแล้วก็เก่งมันนะครับ ที่สำคัญคุณจะต้องตั้งเป้าหมายที่สอดคล้องกับคุณค่าในตัวตนที่คุณอยากจะเป็นด้วย และจงยอมรับสิ่งนี้ครับ เราทุกคนไม่ว่าใครก็ตาม ต่างก็มีเส้นทางและเวลาของความสำเร็จที่แตกต่างกัน การใช้ความสำเร็จของคนที่เป็นโมเดล เป็นอาจารย์คุณ หรือว่าอาจจะเป็นแรงบันดาลใจ เช่น แจ็คมา บิลเกต ใครดี อีลอน มัสก์ นะครับ คุณเอาเขาเป็นแรงบันดาลใจนะ แทนที่คุณจะเปรียบเทียบ หรืออาจจะเป็นใครก็ได้ครับที่คุณชื่นชอบพวกเขานะครับ ข้อสิบ สร้าง connection ที่สนับสนุนและสร้างตัวตนในจิตใจคุณ ถ้าคุณอยู่กับกลุ่มเพื่อนนะครับ หรือว่าสังคม หรือผู้คนที่มีแนวโน้มว่าจะพาคุณได้ดี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มันจะพาคุณได้ดี และเป็นตัวตนที่คุณอยากจะเป็น เพราะฉะนั้นการเลือกสังคม คนใกล้ชิดที่มีทัศนคติเชิงบวก คิดเหมือนกับคุณ มันไปได้ไกลนะครับ คนที่เขาคิดต่างกับคุณเนี่ย เขาไม่ศรัทธาในสิ่งที่คุณคิด ไม่ว่าคุณจะคิดดี คิดถูก หรือว่าคิดอย่างผู้ยิ่งใหญ่ ไอ้พวกนี้จะไม่เห็นด้วยเลย จริงไหม ผมว่าก็เคยเจอเหมือนกันนะครับ คุณจะคิดโคตรดีเลย แต่ไอ้พวกนี้ไม่มีวันเข้าใจคุณ และเขาก็จะบอกว่าอย่าทำ เลิกทำ และบั่นทอนครับ หน้าที่ของคุณคือเลือกคนที่อยู่ใกล้ชีวิตคุณ หากคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตครับ โอป้าเองเคยมีประสบการณ์นะ โอป้าก็เปลี่ยนชีวิตเนี่ยมาห้าปีใช่ไหม โอป้าก็เปลี่ยนคนที่คุณคบนะครับ แล้วก็เข้าสัมมนาพัฒนาตัวเองนะ ซึ่งเราได้ไปทั้งในและต่างประเทศ ก็ได้เจอคนที่หลากหลายมุมมอง เจ้าของธุรกิจครับ ที่มาจากทั่วโลกใช่ปะ ก็ทำให้โอป้าเริ่มที่จะเปลี่ยนมุมมองใหม่ และพวกเขาเนี่ยคิดเหมือนกัน คือพวกเขาอยากจะมั่งคั่งมากขึ้น อยากจะสำเร็จมากขึ้น พอเราคุยด้วยกันครับ มันเข้ากันดีๆ แล้วเขาก็แนะนำอย่างนู้นอย่างนี้ เราก็จะเบิกเนตรมากขึ้นครับ ลองดูนะ เลือกคนที่คุณคบครับ ข้อ สิบเอ็ด ครับ การให้ความสำคัญกับความสำเร็จและความก้าวหน้าของตัวเอง มันคือสิ่งที่ควรค่าแก่การยอมรับครับ ไม่ว่าคุณจะก้าวหน้ามากหรือน้อยแค่ไหนก็ตาม จงเห็นคุณค่าทุกความสำเร็จของตัวเอง ในแต่ละสเต็ปของชีวิต เพราะอะไรรู้ไหมครับ ที่โอป้าพูดแบบนี้เพราะว่าหลายคนนะก็มาได้ไกลนะ คือบางคนบอกว่าโอ๊ยฉันเงินเดือนแค่ สามหมื่น เอง ก่อนหน้านี้ตอนคุณเริ่มงานนะคุณอาจจะได้เงินเดือนแค่ ห้าพัน หกพัน หมื่นหนึ่ง มาวันนี้ได้เงินเดือนสัก สามหมื่น ลืมไปแล้วว่า แปดพัน บาทเป็นยังไง ห้าพัน บาทเป็นยังไง หรือบางคนเนี่ยอยากจะสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ ณ ปัจจุบันนี้อาจจะมีผู้ติดตาม ห้าร้อย คน แต่ลืมไปไหมว่าตัวเองก็เริ่มจากผู้ติดตาม ศูนย์ คน นะ ให้มองเห็นคุณค่าความสำเร็จของตัวเองทุกขั้นตอนนะ ตอนที่โอป้าเริ่มต้นเนี่ยก็ไม่ได้สวยงามเท่าไหร่นักนะครับ ก็ใช้ฉากหลังสีเขียวนะครับ แล้วก็ขึ้น โอ บี เอส ภาพก็ไม่ชัดนะครับ แต่ว่าก็ยังทำมาจนเราเริ่มพัฒนาดีขึ้น ดีขึ้นตามสเต็ปนะ มันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดครับ แต่จงเชื่อเถอะว่ามันจะค่อยๆดีขึ้น และข้อ สิบสอง ครับ จงให้อภัยตัวเอง เพื่ออนุญาตให้ตัวเองได้กลายเป็น the best version หรือเป็นตัวตนที่เข้มแข็งกว่าเดิม มีความสุขกว่าเดิม ถ้าคุณนั้นยังมัวแต่ยึดติดกับอดีต ยังเอาความล้มเหลวมาบอกกับตัวเองว่าฉันไม่ดีพอ อันนี้คุณเป็นผู้พิพากษาตัวเองนะครับ คุณจะไม่มีวันสร้างภาพใหม่ที่งดงามได้เลย จงให้อภัยตัวเอง ปลดปล่อยตัวเองจากกรงที่คุณได้สร้างเอาไว้ การให้อภัยไม่ใช่การลืม แต่คือการหยุดลงโทษตัวเองได้แล้ว ภาพลักษณ์ใหม่จะไม่มีวันเติบโต หากคุณนั้นยังยึดติดกับภาพเดิมๆ ตัวตนเดิม การให้อภัย คือการคืนอำนาจที่แท้จริงให้กับตัวเอง จงกลับมาเลือกเส้นทางของตัวเองอีกครั้งใน the best version การพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยนนั้น คือภาษาที่จิตใต้สำนึกจะยอมรับได้ลึกที่สุด คุณอาจจะเคยล้มเหลวในธุรกิจก็จริง และบางครั้งคุณอาจจะเฝ้าบอกตัวเองว่าฉันไม่น่าพลาดเลย ฉันมันแย่ชะมัด ฉันตัดสินใจผิดใช่ไหมเนี่ย เปลี่ยนใหม่ครับ ฉันเป็นคนที่เรียนรู้จากทุกสิ่งที่เกิดขึ้น คุณต้องยอมรับครับว่าเราเกิดมาก็เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่ง ที่อาจจะมีทั้งความสุข ความทุกข์ แล้วก็ perfect ไม่ perfect แตกต่างกันไป ชีวิตจะจัดเรียงทุกอย่างให้กับคุณเมื่อคุณเปลี่ยนมุมมองใหม่ สุขทุกข์ ถ้ามันไม่มีอะไรดีกับเรา มันคงไม่มีของคู่กันแบบนี้ครับ เพียงแต่ว่าในวันที่เราอาจจะทุกข์ใจ เราอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมอง แล้วก็หาบทเรียนจากมัน จงหยุดใช้ตัวตนเก่า ตัดสินตัวคุณเองได้แล้วนะครับ แล้วเริ่มใส่ภาพใหม่ให้กับตัวเอง จงทำงานกับความสำเร็จเกี่ยวกับตัวเอง โฟกัสที่ตัวเอง โดยที่คุณไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร มีใครบ้างครับที่เริ่มมองเห็นชัดเจนแล้วว่า ต่อไปนี้ฉันจะเป็นคนใหม่ที่กล้าเห็นคุณค่าของตัวเอง และต่อไปนี้ฉันจะกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของฉันในทุกๆวัน Motivation Podcast สวัสดีครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆสัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์ โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ